คืออย่างนี้ให้ดูภาพที่เกิดเหตุก่อนตำรวจสภ.คอนสารเขาได้รับแจ้งครับคุณผู้ชมฮะที่บ้านหัวนาม่วงร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ค่ะ
คือประเด็นก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเป็นคนรักเก่า
อืม
บุกเข้ามาแล้วก็ยิงเนี่ยนะฮะทางด้านของคุณป้าบัวหรือว่าป้าพงอายุห้าสิบหกปีแล้วที่สำคัญพอยิงป้าบัวเสร็จสับปั๊บหลังจากนั้นเจ้าตัวตัดสินใจยิงตัวตายเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมฮะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสองศพด้วยกันถูกไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่โดยตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทราบว่าทั้งสองต่างเป็นม่ายมีลูกติดแล้วก็พบรักกันได้ประมาณสองปีต่อมาภายหลังคุณวันชนะหวาดระแวงว่าผู้หญิงจะไปมีคนรักใหม่เพราะสังเกตว่าตัวป้าบัวเริ่มตีตัวออกห่างจึงเอาปืนที่ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะบุกมาที่นี่และหลังจากนั้นก็ยิงผู้หญิงแล้วก็ฆ่าตัวตายต่อหน้าชาวบ้านล่าสุดเนี่ยมันมีวงจรปิดเนี่ยนะฮะที่ทางด้านป้าบัวแกเป็นแม่ค้าแกทำร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
แล้วตอนเช้าเนี่ยก่อนจะเกิดเรื่องแกจะแวะไปที่ตลาดเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูวงจรปิดก่อนเกิดอะไรขึ้นครับเมย์นี่
อืม ก่อนจะเกิดเหตุค่ะก็จะเห็นทางด้านของป้าบัวนะคะไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีของวันนี้นะคะขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ตลาดเทศบาลคอนสารค่ะเสร็จแล้วเนี่ยป้าบัวก็เหมือนเข้ามาในร้านเพื่อที่จะไปหาอุปกรณ์จะทำก๋วยเตี๋ยวขายนะคะ
อืมนี่
เนี่ยค่ะก็จะเห็นเดินเข้าไปในตลาดหยิบข้าวหยิบของว่าจะซื้ออะไรบ้างใช้เวลาอยู่ที่ตลาดไม่ถึงยี่สิบนาทีค่ะ
นี่ คือต้องบอกคุณผู้ชมอายุเยอะทั้งคู่นะป้าบัวก็ห้าสิบหกตัววันชนะนี่หกสิบห้า
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะแต่ก็ยังหึงหวงกันอยู่ฮะเรื่องของความรักมันไม่เข้าใครออกใครจริง
ค่ะ
นี่
ก็จะเป็นตอนที่เดินเลือกของในตลาดค่ะก็ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเจ็ดโมงหกนาทีค่ะก็จะเห็นป้าบัวหยิบของที่ซื้อเอาไว้นะคะแล้วก็เดินกลับเพื่อที่จะไปที่มอเตอร์ไซค์
อืม อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรตัดไปเลยก็ได้ฮะอันนี้คือมันไม่ใช่สาระสำคัญให้เห็นนาทีก่อนหลังจากนั้น จะเป็นตอนป้าบัวใช่ไหมจะออกจากตลาด
ใช่ค่ะ
เปิดภาพตอน เจ็ดโมงสิบเอ็ด เลยก็ได้ฮะตลาดสดเทศบาลคอนสารเพราะป้าบัวเองเนี่ยไปแวะซื้อของแล้วกำลังจะกลับช่วงสำคัญที่สุดเลยคุณผู้ชมฮะคือ เจ็ดโมงสิบแปด นาทีเป็นนาทีที่วันชนะบุกมายิงป้าบัว ซึ่ง มีเสียงนี่
ปืนหนึ่งนัด
เสียงปืนหนึ่งนัดหลังจากนั้นไม่นานจะเห็นวันชนะขี่มอเตอร์ไซค์เวฟสีแดงผ่านกล้อง แล้วก็ขี่อ้อมไปอีกทางหนึ่งเพื่อจะกลับเข้าบ้านตัวเองนี่ฮะไปแล้วนะฮะ หลังจากที่นายวันชนะยิงป้าบัวเสร็จชาวบ้านโทรเรียกตามรถกู้ภัยกล้องวงจรปิดตอน เจ็ดโมงยี่สิบสาม จะเห็นว่ารถกู้ภัยเข้ามาในจุดเกิดเหตุเพื่อมาตรวจสอบและก็ช่วยเหลือป้าบัว แล้วเรื่องที่มันสลดใจเพราะอย่าลืมว่าคดีนี้ยิงป้าและลุงก็ยิงตัวเองแปดโมงสามนาทีเป็นจังหวะลุงปลิดชีพตัวเองฮะ
ค่ะ
นี่ เสีย ไปดูที่เกิดเหตุเลยตัวของวันชนะหรือว่าตาหลิงได้ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงตัวเองที่บ้านท่ามกลางความตกใจของผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นล่าสุดวันนี้ทีมข่าวช่องแปดคุณผู้ชมครับได้เดินทางลงไปที่ร้านขายของชำเราได้ไปสอบถามทางเจ้าของร้านก็คือคุณสำเนียงคุณสำเนียงบอกว่าตั้งแต่ตอนเช้าเลยป้าบัวแกไปตลาดและแกก็แวะกลับมาที่นี่มาซื้อไข่หลังจากนั้นระหว่างที่กำลังทอนเงินให้กับป้าบัววันชนะย้อนกลับมาถ้าดูวงจรปิดเอาให้เห็นวันชนะหน่อยเนี่ยนะฮะตอนขี่รถแล้วหยุดภาพเอาไว้ วันชนะขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างป้าบัวตอนนั้นทุกคนก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายป้าบัวหันไปมองหน้าวันชนะ คุณผู้ชมฮะร้านชำบอกว่าวันชนะยิงแสกหน้าหนึ่งนัดโดยที่ป้าบัวยังแทบจะไม่ได้เถียงอะไรเลยนะฮะหลังจากยิงเสร็จวันชนะขี่รถหนีผ่านไปยี่สิบนาทีวันชนะกลับเข้าบ้านเอาปืนยิงตัวเองอีก ขณะที่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเข้าใจว่าป้าบัวอยากจะขอเลิกแล้ววันชนะตามตื้อ
แกก็ไปแกไปซื้อของมาตลาดเทศบาล แล้วก็แกก็มาจอดทีนี้ มาซื้อของซื้อซื้อไข่ที่บ้านเนี่ยซื้อร้านเนี่ยลูกสาวก็จะเอาไข่ให้แล้วก็จะทอนเอาเอากระเป๋าเงินไปทอน แล้วก็ไอ้คนที่ยิงแกน่ะขี่รถตามมา ตามแกมาแกก็ แกก็มาจอดตรงนั้นเนาะผู้ชายที่ยิงไงมาจอดแล้วก็ แกหันหน้าไปแกหันหน้าไปก็แกก็ยิงเลย ยิงหนึ่งแกยิงแล้วก็แกล้มลงมา
อืม
อืม
ระยะเผาขนเลยเหรอ
ครับ
ขับประกบเลย
ประกบเลย
อืมแล้วตอนนั้นได้พูดอะไรกันบ้างไหม
อืม ไม่พูด
ไม่ได้พูดเลย
เออไม่พูดเลยอะไร
หลังจากยิงเสร็จแล้วเขาก็วนรถกลับเลยเหรอ
ขี่รถไปนู้น ขี่ไปนู้น
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่กลับตรงนี้นะ
ผู้ชมฮะเห็นบอกป้าบัวกำลังคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยที่ร้านขายของชำของคุณพี่เขาและส่วนคลิปนี้เป็นคลิปอะไรครับเมย์
ใช่ เป็นคลิปที่เหมือนคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปดูเพราะได้รับแจ้งว่าทางด้านของป้าบัวป้าบัวถูกยิงน่าจะเป็นญาติค่ะ
นี่นี่ฮะ
ตัวช่องไอ้ถูกแล้ว โอ้ยอย่าบ้าโอ้ย
แต่ละ อันนี้คือคนไปเห็นร่างใช่ป่ะ
ใช่คือคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เลยกำลังจะลงไปซื้อ้ไข่อะค่ะ
นี่ฮะ โอ ตาย อย่างที่บอกมาขอซื้อไข่สี่ลูกเนี่ย
อืม
ตัวช่องไอ้ถูกแล้ว โอ้ยอย่าบ้าโอ้ย
คุณผู้ชมฮะอายุก็เยอะแล้วนะตาลุงเนี่ยล่าสุดมีภาพเอ็กซเรย์เพราะเมื่อกี้เนี่ยร้านไข่เนี่ยบอกกับเราบอกว่าตาลุงเนี่ยมาถึงปุ๊บยิงแสกหน้าป้ายังไม่ได้พูดอะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้คืออะไรเมกระสุน
กระสุนถูกยิงเข้าที่หน้าผากแล้ว ค้างอยู่ในศีรษะจนกระทั่งทำให้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คือวันนี้ทีมข่าวเอาไม่เป็นไรฮะพอละคลิปกลับไปที่จุดเกิดเหตุหน่อยวันนี้เราไปเจอพี่สาวของคุณวันชนะก็คือทางด้านพี่หนูหลาบเราก็ถามบอกเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ชายไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วยิงป้าบัวเลยเขาบอกว่าสองผัวเมียเพิ่งจะอยู่กินกันได้สองปีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือป้าบัวไปบอกเลิกแล้วก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวกลับมาดีกันจนกระทั่งปีหกหกป้าบัวเนี่ยบอกเลิกน้องชายซึ่งครั้งนี้น่าจะเลิกกันแบบขาดแล้วเพราะว่าวันชนะกินเหล้าวันชนะก็ร้องไห้เนี่ยนะฮะตั้งแต่หกหกใช่ไหม ร้องอย่างเงี้ยสองปีฮะแล้วก็บอกกับบรรดาครอบครัวว่าอยากตายอยากฆ่าตัวตายตอนนั้นก็ไม่นึกนะฮะคิดว่าไอ้น้องมันเมาแล้วมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งตัวเองก็พยายามเตือนวันชนะบอกเฮ้ยเลิกกันแล้วอย่าไปร่ารานนะคิดว่าน้องชายเนี่ยน่าจะรักเขามากพอไปง้อเขาสุดท้ายไม่คืนดีก็เลยเอาปืนที่เตรียมไปยิงเขาหน้าร้านแล้วก็กลับบ้านยิงตัวเองอีก
แต่เขาแต่งงานกันนี้เขาอยู่นำกันสองปี
อืม
สองปีแล้วก็มาเลิกกันนี้ได้สองปีกว่า
ครับอืม ที่ผ่านมาเขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
ๆทะเลาะธรรมดา
อืมทำไมเขาทะเลาะกันเขาส่วนใหญ่น้องชายกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนนั้นบ่อนได้กินเที่ย
อืม
มาเลิกกันสองปีนะกินไม่นะมันไปกินเหล้า
อืม
แต่เขายังได้กันใหญ่ก็บ่รู้จัก
อืม
เพราะว่าอยู่คนละหลังเนาะละ
ครับเขาเขาบ่นไหมว่าเห็นว่าเขาบ่นพักหลังๆว่าเขาอยากตายอยากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พักหลังๆนี่เคยบ่นอยู่แต่เลิกมาละตอนกินเหล้าอะไรนะ
อืมเขาบ่นว่ายังไงบ้างครับตอนหลัง
ก็ว่าเบียร์ อะไรบ่ยักอยู่อะไรไปสินะ
อืมไม่
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เราไปที่ตลาดที่ป้าบัวไปซื้อของเนี่ยนะฮะตลาดเทศบาลตำบลคอนสารเห็นบอกว่าวันนี้เอาจริงคนในตลาดช็อกเพราะพอทราบข่าวว่าป้าบัวถูกยิงจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะตอนแรกป้าบัวสาหัสถูกไหม
ค่ะ
และปรากฏว่าป้าบัวเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะขณะที่วันนี้อีกคนหนึ่งก็แล้วกันเพื่อนบ้านของป้าบัวเพราะป้าบัวแกเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทีมข่าวเราไปเจอคุณสังคมใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณสังคมเองนะคะเป็นแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะซึ่ง ทางด้านทางด้านของคุณสังคมเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าบัวประจำพูดคุยกันตลอดถามว่าป้าบัวเคยบ่นอะไรให้ฟังไหมป้าบัวไม่เคยพูดถึงปัญหาครอบครัวให้ใครฟังเลยก็ไม่คาดคิดว่าจะต้องมาจบชีวิตด้วยสาเหตุนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาเขามารังควานมาขออ้อขอคืนดีป้าบัวไหมครับ
เพราะผมก็บ่รู้นะเพราะว่าผมก็ไปทำงานอยู่เทศบาลเนี่ยตะเกียนเนาะครับ มันบ่ได้มา
อืม
สุงสิงแต่ว่าย้ำกินให้กินน้ำกัน
เออ
แนวอยู่ใกล้ๆกันเนาะครับ
แกมาเล่าให้ฟังแกมาบ่นให้ฟังไหมว่าเออผัวตามมาลาวีอะไรเงี้ยฮะผัวเก่า
บ่บ่วางสั้นบ่วางไหนนั่นน่ะ
แกไม่ค่อยพูดให้ใครรู้
ครับบ่พูด
คุณผู้ชมครับและนี่คือตอนเก็บศพวันชนะเพราะวันชนะเนี่ยไปยิงตรงบริเวณแถวหน้าบ้านเอาเปิดภาพตอนที่ตำรวจเข้าไปที่เกิดเหตุสักนิดหนึ่งคือกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่ามันจะมาสัมพันธ์กับทางด้านคุณเหมียวเพราะคุณเหมียวเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์คุณเหมียวบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะตัวเองได้รับโทรศัพท์ว่าป้าบัวโดนยิงปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะตัวเองก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพื่อไปดูอาการปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะคือไปดูอาการป้าบัวเสร็จกลับมาที่บ้านเจอวันชนะเนี่ยฮะวันชนะอยู่หน้าบ้านตอนนั้นตัวเองรู้เลยว่าวันชนะไปฆ่าป้าบัวมาแน่ๆเลยบอกกับวันชนะว่าวันชนะใจเย็นๆนะอยู่ๆวันชนะพูดขึ้นมาบอกผมขอไปตายแล้วนะผมยิงบัวเองผมรักเขามาก
ใช่ ค่ะ
ทางด้านคุณเหมียวก็พยายามจะกดมือถือเพื่อแจ้งตำรวจว่าเจอแล้วนะวันชนะอยู่หน้าหน้าบ้าน หันหลังไปกดมือถือแป๊บเดียววันชนะเสียงปืนดังหนึ่งปั้ง วันชนะฆ่าตัวตายต่อหน้าเลยมีเสียงเหมียวด้วยนะฮะที่กำลังจะห้ามให้วันชนะใจเย็นๆแต่ปรากฏเจ้าตัวจากโลกนี้ทันทีเลย
ก็จะไปดูยายบัวอ่าแล้วขี่ผ่านเข้ามาเส้นนี้ อ่าทีนี้อ้าวสะดุด หันเข้าไปดูเอาเดินมาตรงนี้แล้วเห็นตู้ลิง ตู้ลิงเดินออกไปยังไม่ยังไม่ไปถึงบ้านยายบัวนะคะเดินมาตรงนี้ก็เลยถามเอ้าตู้ลิงจะไปไหนเหรอบอกว่างี้ เออแกก็เดินออกมาบอกว่าตู้จะไม่อยู่แล้วนะตู้ไปยิงยายบัวมาเออตู้จะตายตู้รักแก เออแกตายแล้วตู้จะตายตามแก อ่าทีนี้ก็เดินใจเย็นตู้เดี๋ยวค่อยคุยกันแกก็เดินไปตรงนั้นหน่อยนึงแล้วทีนี้แกล้วงปืนออกมาไปเห็นประมาณแค่นั้นแวบๆไอ้ทางนี้ก็คือตกใจ ก็กลัวก็เลยจับมอไซค์หันฝั่งนู้นโทรศัพท์โทรเรียกผู้ใหญ่บ้านโทรเรียกตำรวจกู้ภัย คือความหมายเข้าใจแล้วแหละว่าเขาต้องตามหาแกความหมายคือเราความหวังดีก็คือจะบอกว่าให้แกอยู่นี่ก่อนใจเย็นเออกำลังหันหันหลังไปฝั่งนู้นนะคะเออหันหลังให้แกแล้วทีนี้พออีกทีหนึ่งได้ยินเสียงปั้ง แค่นั้น
หันกลับมาแกเป็นยังไงครับสภาพตอน
ก็คือนอนแล้ว เออนอนอยู่ตรงนั้นแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจกับป้าบัวด้วยนะครับแล้วก็ทางครอบครัวด้วยนะฮะเพราะจริงป้าแทบจะไม่มีโอกาสร้องขอชีวิตเลยลุงมาถึงแล้วฆ่าแกเลยเนี่ยนะฮะส่วนลุงก็แน่นอนคงจะตัดสินใจแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ